เห็นบุคคลในภาพที่หนึ่งนี้ออกมาพูดตามข้อความในภาพนี้ที่ว่าเพื่อไทยทำให้ประชาชนหมดศรัทธาระบบรัฐสภา อันนี้น่าจะเป็นข้อความที่ ศาสตราจารย์พวงทองภวัคพันธ์พูดไว้ครับ ผมสนใจประเด็นที่บอกว่าระบบรัฐสภาครับ ส่วนประเด็นที่ว่าเพื่อไทยทำให้ประชาชนหมดศรัทธาหรือไม่นั้น ผมไม่ขอลงรายละเอียดนะครับ ผมขอชวนพวกเรามาพูดมาคุยมาวิเคราะห์ดูว่า ระบบรัฐสภามันคืออะไร ผมเข้าใจว่า คนไทยไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองนักวิชาการหรือว่าครูบาอาจารย์ทั้งหลาย มักจะเข้าใจคำว่าระบบรัฐสภาไม่ตรงกันนักครับ มันก็เลยทำให้เราอาจจะสับสนว่าระบบรัฐสภาคืออะไร ดังนั้นเมื่อพูดถึงเรื่องระบบรัฐสภาตามภาพที่หนึ่งนี้ทำให้ผมคิดถึงนายชวนหลีกภัยอดีตนายกรัฐมนตรีไทยสองสมัย นายชวนมักจะอ้างถึงว่ายึดมั่นในระบบรัฐสภาเสมอ แต่เมื่อมีการประท้วงขับไล่รัฐบาลในสมัย ก่อนหน้านี้ ชวนหลีกภัยก็ไปลงถนนประท้วงขับไล่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเหมือนกัน ผมก็เลยสับสนไม่เข้าใจเหมือนกันว่าระบบรัฐสภาในความคิดของแต่ละคนนั้นตรงกันหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นความคิดของบุคคลในภาพที่หนึ่งนี้คือพวงทองภวัคพันธ์นี้ครับกับชวนหลีกภัยเข้าใจคำว่า ระบบรัฐสภาตรงกันหรือไม่ ส่วนประเด็นที่มีการกล่าวหามีการบูลลี่ด้อยค่ากันว่าพรรคเพื่อไทยจะทำให้ประชาชนหมดศรัทธาในระบบรัฐสภานั้น ผมไม่แน่ใจว่าใครกันแน่ที่จะทำให้ประชาชนหมดศรัทธาในระบบรัฐสภา บุคคลที่อธิบายคำว่าระบบรัฐสภาผิดผิดถูกถูกหรือว่านักการเมืองที่ไปลงถนน ไล่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนั้นจะทำให้ประชาชนหมดศรัทธาในระบบรัฐสภาได้หรือไม่ฝากพวกเราไว้พินิจพิจารณาก็แล้วกันนะครับ